เอามาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ใกล้ๆตัวนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง
อืม
ขนาดย่อมต่างๆนะฮะโดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นการจับไม้จับมือกันครับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกับกระทรวงอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะก็ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการประชุมนะคะนางรัตน์เกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ได้เปิดเผยว่าที่ท่านนายกเนี่ยได้เร่งเครื่องเพื่อที่จะยกระดับเสริมสร้างศักยภาพภาคอุตสาหกรรมนะคะเพื่อสร้างขีดความสามารถให้มีการแข่งขันในระดับโลกได้เนี่ยพร้อมกับ
ครับ อืม อืม
รับมือสังคมใหม่ๆที่ปัจจุบันนี้มันต้องใช้
ความรวดเร็วการแข่งขันกันค่อนข้างสูงอ่า
ความรวดเร็วการแข่งขันและจะขายในประเทศอย่างเดียวไม่ได้แล้วอาจจะต้อง
ส่งออกด้วยอืม
ส่งออกด้วยนะคะเ, เพื่อเดินหน้าส่งเสริมการเติบโตของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะผ่านโครงการและความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ
อืม
เอส เอ็ม อี ไทย
ครับ
โดยคาดว่าจะ สร้างโอกาสทางการตลาดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้กว่า สองร้อย
อืม
ล้านบาทเลยนะคะโด้ยทางเนี่ยเลยค่ะทาง
โอ
บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะกระทรวงอุตสาหกรรมผ่านเครือข่ายความร่วมมือเพิ่มศักยภาพในด้านโลจิสติกและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในทุกระดับเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแบบนี้
ครับ นี่
แบบโอท็อปสินค้าโอท็อปสินค้า
อ่า กิจกรรมที่ทำกันในชุมชนแล้วก็เป็นการผลิ่ตสินค้าอย่างเงี้ยง่ายๆในชุมชนเพื่อที่จะส่งออกเพื่อที่จะทำมาค้าขายกันในชุมชนนะฮะหลายเรื่องน่าสนใจนะวิสาหกิจชุมชนที่มาไปดูมาเช่นกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเขาเต่าที่ประจวบคีรีขันธ์อันนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแพรปลาชุมชนที่จังหวัดเพชรบุรีนี่นะฮะวิสาหกิจชุมชนบ้านแก้วกลางสวนสมุนไพรจังหวัดราชบุรีเหล่านี้เขาก็เกิดรายได้กันในชุมชนด้วยโดยการร่วมมือกันขนาดนี้นะฮะก็ต้องมีทั้งวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงประโยชน์ในระบบต่างๆที่เป็นดิจิทัลนำไปสู่เป้าหมาย
ใช อืม
digital economy ได้อย่างมีประสิทธิภาพอืม
ใช่ค่ะโดยก็จะให้มีการให้ความรู้นะคะในถึง การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะกระบวนการผลิตมาตรฐานและออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยค่ะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะในการจัดเก็บสินค้าและระบบคลังสินค้า
อืม ครับ
ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะ
อืม
ขยายโอกาสและรองรับความต้องการต่างๆให้กับผู้ประกอบการด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจค่ะและเสริมความเป็นดิจิทัล เอส เอ็ม อี ให้มากขึ้นนั่นเอง
นี่ภาครัฐมาเสริม ของเรามันดีอยู่แล้วน้องเมย์เนาะทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเราก็ต้องมาช่วยกันต่อยอดอีกนะฮะโดยทางไปรษณีย์ไทยจำกัดเนี่ยพร้อมผลักดันสินค้าให้กระจายไปทั่วประเทศไทยเลยคุณผู้ชมครับ ผ่านเครือข่ายกว่า ห้าหมื่น แห่งนะฮะแล้วก็เว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยก็จะร่วมกันอีกแรงหนึ่งด้วย ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์ม e-marketplace นะครับที่รวบรวมสินค้าของไทยไว้กว่า สองหมื่น รายการ จากผู้ประกอบการนะกว่า หกพัน รายครับ แล้วก็มีช่องทางจัดจำหน่ายเพิ่มไปอีกนะฮะ
อืม
ออฟไลน์ผ่านร้านค้า Thailand Postmart นะฮะ กว่า สิบเจ็ด สาขาในพื้นที่เศรษฐกิจนะฮะ ซึ่งในปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สามารถสร้างรายได้ไปแล้วกว่า สองร้อย ล้าน สองร้อย
ใช่
ล้านนะ
สองร้อยล้านเลยนะคะ
อ่า
โดยทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็ยังได้มีแผนที่จะให้บริการขนส่งสินค้าเข้าคลังอเมซอนด้วยเพื่อขยายโอกาสและช่องทางให้กับผู้ประกอบการไทยได้ส่งสินค้าไปยังต่างประเทศอีกด้วยนะคะ
โอ้ อืม
ยังเตรียมพื้นที่รับวัสดุเหลือใช้แก่สถานประกอบการภายใต้โครงการ
ครับ
Green Hub นะคะเพื่อนำเข้าสู่การจัดการอย่างถูกวิธีลดขยะในสถานประกอบการสนับสนุนเศรษฐกิจหมุนเวียนตามหลักการ
อืม
Circular Economy ด้วยนะคะ และก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ยให้สามารถแข่งขันในระดับโลกได้